สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่น้ำตาของแฟนๆญี่ปุ่น แล้วก็นักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยแตกท่วมอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับเป็นเกมที่สุดมันมากนะครับเป็นเกมที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยให้ความสนใจเข้าไปเชียร์กันเต็มสนามจริงๆผิดคาด คิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะยังมากันไม่เยอะจะไป ให้ความสนใจกับคู่ของอิตาลีกับบราซิลมากกว่านะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วจะเป็นตุรกีนะครับที่ เอาชนะญี่ปุ่นไป 3-1 เซตนะครับด้วยสกอร์20 16-25 25-17 25-18 แล้วก็เซตสุดท้ายเนี่ยเซตที่4เนี่ยสุดมันเลย 27-25 ตุรกีก็จะเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างอิตาลีกับบราซิล ส่วนญี่ปุ่นก็จะหล่นไปชิงอันดับที่ 3 ไปรอพบผู้แพ้ระหว่างอิตาลีกับบราซิลนะครับเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้างนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วทำไมญี่ปุ่นถึงไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านเกมที่ยากลำบากเข้าไปชิงชนะเลิศได้ทั้งที่รายการนี้ก็ถือว่ามาได้ดีพอสมควรแล้ว แล้วก็วันนี้ตุรกีใช้ไม้เด็ดอะไรในการน็อกญี่ปุ่นที่มีเกมรับอันเหนียวแน่นตกรอบไปได้ มาพูดคุยพร้อมกันครับกับผมนิกแล้วก็โค้ชหนึ่งฤทธิ์ชัยบิดาครับทีมงานผู้ฝึกสอนจากวอลเลย์บอลสโมสร ฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรีวีซีอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับโค้ชหนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณนิกสวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ
ครับผมโหโค้ชหนึ่งบรรยากาศผมวันนี้ไล่ดูจากในโซเชียลโอ้แฟนวอลเลย์บอลให้ความสนใจมากเกมคู่นี้นะครับบ่าย 3:30
อืม
เป็นวันหยุดด้วยโหแบบมันดูแล้วนะยิ่งประทับใจ
ครับ
สร้างความประทับใจให้กับทางประธานของ FIVB เข้าไปอีกนะชมแล้วชมอีกชมแล้วชมอยู่ชมต่อนะ นะฮะ
ใช่ใช่
ไม่น่าเชื่อว่าแบบ คือก็โอเคแหละเป็นคู่แข่งที่จัดว่าระดับโลกเจอกันแหละแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ชาติที่แบบแม่เหล็กขนาดเหมือนว่าอิตาลีหรือบราซิลอะไรแนวนั้นนะเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็เกมที่ออกมาเนี่ยญี่ปุ่นได้เซตแรกไปก่อนค่อนข้างขาดแต่กลายเป็นว่าเซต2เซต3ตุรกีก็กลับมาได้ค่อนข้างขาดเหมือนกันเซตที่4 เนี่ยสู้กันสนุกมากญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปได้ถึง3
ครับ
set point นะครับในช่วงที่ออกนำเนี่ยนะฮะก็คือ24-21แต่ปิดไม่ได้แล้วก็โดนตุรกีเนี่ยรวบไปเพราะหนึ่งเกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างในมุมของคุณ
คือ มันเป็นการเล่นที่เป็น100%ทุกทักษะครับ100%ทุกทักษะก็คือจะไม่มีการที่แบบมา save เพื่อสู้กันแล้วเพราะว่าการที่เป็นบอลลักษณะเนี้ยคือ ต้องอาศัย เป็นจังหวะเข้าช่วงชิงกัน
ครับ
นะครับถ้าอย่างเช่นการทำเสิร์ฟถ้าทำเสิร์ฟง่ายๆเขาเล่นอย่างเงี้ยคุณก็จะโดนลุกกลับแบบ100%แล้วมันเป็นรอบรองชนะเลิศแล้ว รายละเอียดนะครับรายละเอียดที่เขาเตรียมมาจากการซ้อมนำมาสู่การแข่งขันจริงนะครับบางช็อตเราจะเห็นว่าการที่เขาส่งผู้เล่นสำรองลงไปเนี่ย
ฮะ
เหมือนลงไปรับแทนตัวหลัก ในลงไปรับเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าโค้ชเขา เตรียมทีมมาดีแล้วว่าจะเปลี่ยนลงจังหวะไหน
อืม
ส่วนทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโค้ชเขาประเมินมาแล้วว่า เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะบางทีก็ต้องมีการเตรียมการไว้ก่อน
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ซ้อมพอซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นำมาใช้ในการแข่งขันจริง
อืม
นะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยเขาเตรียมกันมาแล้วแต่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้นะอีกประเด็นหนึ่งเลย
ครับ
อืม
อืมอืม
คือโค้ชเขามั่นใจอยู่แล้วอะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเหมือน มีจังหวะที่เปลี่ยน บอลหัวเสาลงมารับเสิร์ฟอย่างเงี้ยนะครับก็มีแล้วบางจังหวะก็ทำได้ไม่ดี
ครับ อืม
นะครับ อืม
อืม
นะส่วนคือลักษณะบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นบอลที่มีขีดจำกัดผมต้องพูดว่ามีขีดจำกัดเพราะว่าด้วยรูปร่าง วอลเลย์บอลต้องยอมรับในด้านรูปร่างจริงๆนะ
อืมอืมอืม
คือเวลาบอลที่มัน เจอแบบ บล็อกใหญ่ๆนะครับเจอการทำเสิร์ฟดีๆ
อืมเกมบุกหนักๆใช่ไหมเออ
นะครับ เกมบุกหนักๆคือ เราเข้าใจอยู่แล้วว่าบริบทการเล่นของญี่ปุ่นเนี่ยคือการเน้นที่จะเอาบอลหลักเนี่ยมาเล่นกับบล็อกหรือมาช่วงชิงจังหวะกับบล็อกถ้าบล็อกไม่สมบูรณ์ก็จะตีไวขึ้นแต่ถ้าบล็อกสมบูรณ์ก็อาจจะเป็นการเคาะแล้วมาเล่นใหม่ แต่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปมาแล้วว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่ถ้าโดนทำเสิร์ฟใส่ดีๆนะครับญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นยากถึงจะเป็นผู้เล่นที่
อืม
มีทักษะการเอาตัวรอดสูงทักษะบอลหลักที่ มีความเชี่ยวชาญในการตีในระดับสูงแต่ก็ยังเสียเปรียบบอลบล็อกใหญ่ๆ
ครับ อืมอืม
และ กับผู้เล่นตัวตีขาดอยู่ดี
อ่าใช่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 เออเออเออ
ถูกไหม อืมคือวันเนี้ยถามว่า เสียดายไหมแทนญี่ปุ่นด้วยเราชอบวิธีการเล่นของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นบอลลักษณะที่มีขีดจำกัดแล้วไปสู้กับบอลยุโรปเราตื่นเต้นที่ว่า ลักษณะการเอาตัวรอดของผู้เล่นจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับลักษณะ การเตรียมวางแผนของโค้ชมาจะเป็นยังไง
อืม
นะครับแต่อย่างวันเนี้ยเราเห็นแล้วว่า การที่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะมันเป็น100%หมด จะไม่กลัวการทำเสิร์ฟใส่กันอยู่แล้วถูกไหม
อือฮึครับ
จะไม่กลัวการตีแลกบล็อกอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ มันจะตัดสินเกมคือในระหว่างที่คุณแข่งขันเนี่ย กับสิ่งที่คุณทำอยู่100%เนี่ยคุณมีความเสถียรขนาดไหน
อืม
คุณเสียน้อยขนาดไหน
อืม
และ จังหวะที่คุณเล่นเนี่ยคุณอาศัยความได้เปรียบของการเล่นมากมากน้อยขนาดไหน
อืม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 
มันก็เลยแบบถ้าเราสังเกตเนี่ยบางทีการเล่นหรือการดูทีมอย่างเงี้ยเล่นในรอบลึกๆเนี่ยมันบางทีมันก็จะอึดอัดว่าทำไมถึงเสียอย่างนี้ทำไมถึงเสิร์ฟเสีย
ครับ
ทำไมถึงรับเสียบางจังหวะที่รับเสียก็ต้องยอมรับด้วยว่า คู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็อะไร เขาก็100%มาใส่เราเหมือนกันฉะนั้นแล้ว
อืม
มันไม่มีว่าจะมาเซฟเสิร์ฟใส่กันอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นแหละญี่ปุ่นวันเนี้ย
อืมอืม
ด้วยรายละเอียดการเล่นแล้วก็ด้วยจังหวะที่เปลี่ยน ผู้เล่นสำรองลงบางช็อตเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนให้รูปเกมมันเปลี่ยนไปอย่าง เซตสุดท้าย ปลายเซตอะนะครับเสียดายที่
ปิดไม่ได้
โมเมนตัมเกมมันเปลี่ยนใช่23
24 21
24-21ใช่
แล้วดันเป็นความโชคร้ายที่หน้าบุกหน้านั้นดันเป็นหน้าของโยชิโนะซาโตะไง
อืม ใช่
อย่างที่เราคุยกันมาตลอดเรื่องของซาโตะอะว่าเขายังขาดบางอย่างไปอะในการขึ้นมาเล่นเกมระดับสูงอะ
คืออย่างนี้ อืม คือผมมองงี้ ด้วยสภาพจิตใจเรื่องแรกด้วยสภาพจิตใจด้วยประสบการณ์นะครับด้วย เวทีระดับโลกที่เขาเล่นด้วยอยู่เนี่ยคือมันแค่1 ปีถูกไหม
ปีแรก
นะครับใช่แล้วอย่างหนึ่งคือ การเอาตัวรอดถ้าเราสังเกตนะไม่ว่าแมตช์จะเจอไทยหรือแมตช์ก่อนหน้านั้นอ่ะ การเลือกช็อตเล่น การเอาตัวรอดมันก็ยังไม่เนียนนะบางจังหวะที่คุณแบบต้องตีแรกเงี้ยบางทีก็แบบตีเสียง่ายๆไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
นะครับความคือลักษณะการเล่นของญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเรียกว่าความที่มันจะมีความเขี้ยวลากดิน
ครับ
เขี้ยวลากดินบอลแต่ละจังหวะเนี่ยเขาจะเสียดายในการที่จะเสียเองรวมถึง เขาคือเขาแบบเอาตัวรอดเก่งนะเอาตัวรอดเก่งนะครับแล้วก็ตีช่วงชิงจังหวะได้เก่ง แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเขาซ้อมเขามั่นใจว่าเขาซ้อมมาดี
อืม
ซ้อมมาดีจนเขามั่นใจนะครับถ้าคุณสังเกตอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมายูกัปตันทีมวาดะ
อืม
การตีลักษณะการตีบอลของเขาคือจะเคี่ยวจังหวะไหนไม่ได้ก็เริ่มเล่นใหม่นะครับจะหวงบอลนะครับแต่อย่างซาโตะนะยังมีจังหวะที่พลาดง่ายๆ
ครับ อืม
เสียง่ายๆอยู่
ใช่ฮะเออเออ
นะครับ อืม
ว่าการทำคะแนนที่ไม่ได้เด็ดขาดเหมือนคนอื่นๆนะ
อืมต้องยอมรับประสบการณ์
ครับ
น้องยังน้อยอยู่
อืมอืมอืมแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันที่เหมือนเกมบุกอันเร่าร้อนเจอกับเกมรับอันเหนียวแน่นนะสุดท้ายแล้ววันนี้
อืม
เกมบุกอันเร่าร้อนของตุรกีเขาก็เป็นฝ่ายชนะไปได้แม้ว่าเซตแรกญี่ปุ่นจะได้ไปก่อนตุรกีออกสตาร์ทไม่ดีแต่ว่าดานิเอลเลซันตาโรลี่เขาก็แก้เกมกลับมาได้แบบว่าทันท่วงทีนะเซต2เซต3เขาก็เอาคืนได้แบบขาดเหมือนกันนะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอีกหนึ่งความเก่งกาจของโค้ชอะที่มันก็คงวัดกันตรงนี้แหละการแก้เกมในสถานการณ์ที่มันฉับพลันใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
มันไม่ได้มีแต่เฉพาะการเตรียมการมาต่อสู้แต่ว่าระหว่างเกมเนี่ยหรือว่าระหว่างการแข่งขันที่มันอยู่ในสภาวะที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำหรือว่าตกเป็นรองเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จุดชี้วัดความเก่งอีกจุดหนึ่งของโค้ชก็คือการแก้เกมระหว่างเกมนั่นแหละถูกไหมโค้ชหนึ่ง
ครับ
อืม
ถูก สำหรับผมมีสองอย่าง การแก้ไขปัญหาระหว่างเกมนะครับเรื่องแรกเรื่องที่สองขุมกำลังเชิงลึก
อืมอืม
ผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยที่มันมีบทบาทมาช่วย support เวลาผู้เล่นตัวหลักตื้อๆตันๆยิ่งแมตช์ลึกๆร่างกายกรอบบ้างนะครับการโดน scout หนักๆบ้างนะฮะมันช่วยได้เยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งคืออย่างโค้ชตุรกีเนี่ยเขาอยู่กับทีมมานานแล้วถูกไหม
ซานตาเรลี่ก็ 3 ปีเข้าปีที่3 อืม
นะครับเขา ใช่ ใช่คือเขาจะเข้าใจอยู่แล้วว่าผู้เล่นแต่ละคนที่เขาเลือกมาเนี่ยจุดเด่นยังไงแล้วถ้าเราสังเกตเนี่ยก่อนหน้านี้คือตุรกีเวลาเข้ารอบลึกๆเนี่ยสภาพจิตใจก็ยังไม่เสถียรไม่คงที่เหมือนปีนี้นะก็ยังมีแบบหลุดแพ้ทีมเก่งๆหลุดแพ้ทีม
ครับ อืม ได้ได้
หัวแถวหัวแถวเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ปีนี้รู้สึก สภาพจิตใจดีนะครับแล้วก็ด้วยกัปตันทีมเขาด้วยแหละที่
อ่า เอดาเอเดมบอลกลางใช่ไหม
เป็น
ที่กลับมาช่วย
ใช่เป็นผู้นำทางจิตใจเลย
อืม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 
เขาเข้ามาแล้วเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เออ
ให้รุ่นน้องในทีมเลย
เออจริง VNL ไม่มีแล้วรู้รายการนี้เขาจะเล่นแล้วจบรายการยิ่งถ้าได้แชมป์ผมว่าลงสวยเลยแหละ37 38 แล้วเอดาเอเดม
นะครับ อืมอืม อืม
นะเออ
ครับ
นะฮะ ส่วนที่เหลือดู box score นิดนึงนะฮะอย่างญี่ปุ่นก็ชัดเจนวันนี้ก็เป็นวาดะที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็อิชิกาวะก็แน่นอนว่าญี่ปุ่นก็จะคะแนนก็จะออกจาก2คนนี้เป็นหลักนะคนหนึ่งนะ
ใช่ครับใช่
นะฮะแล้วก็โยชิโนะเนี่ยอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าเป็นจุดที่ญี่ปุ่นเองต้องระวังแล้วก็ต้องเสริมเขี้ยวเล็บเสริมทัดเหล็กให้กับโยชิโนะในปีต่อไปอย่างวันนี้ก็เข้าทำไป26ได้มา8นะครับ
อืม
ก็ถือว่าแล้วเป็นคนที่ตีออกในลูกสุดท้ายก็คือเป็นหน้าบุกของโยชิโนะมันไม่ได้สักทีอะนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็บอลกลางของญี่ปุ่นวันนี้เหมือนตัวเลขจะหายไปนะโค้ชหนึ่งนะจากที่เคยได้ในการเจอกับชาติอื่นเป็นกอบเป็นกำระดับแบบเกือบเกือบปิ่มปิ่ม20คะแนนวันนี้เนี่ยชิมามุระก็ได้ไป8แล้วก็ไอริก็ได้ไป5ก็บ่งบอกได้ว่าเกมบอลกลางของตุรกีเขาก็รู้ทันแล้วก็แข็งแรงในระดับหนึ่งนะ
ครับ อืม ครับ อืม
ครับ ขณะที่ทางตุรกีมาริซาวากาส28คะแนนจากการเข้าทำ40ครั้ง เข้าทำ 40ได้แต้ม26แล้วก็เซิร์ฟ
อือหือ
ace ไป1บล็อกไป1เข้าทำ40ได้แต้ม26นี่เกือบ60เกือบ 70% เลยนะ
สูงมากครับสูงมาก
ก็กลายเป็นว่าเนี่ยแหละคือบอลเหนียวบอล เกมรับมหาปลัยก็เจอเกมบุกบ้านละห่ำเนี่ยมันก็ถ้าเกมบุกมันสามารถที่จะตีกำแพงความเหนียวแน่นได้แตกอ่ะมันก็จะออกมาในลักษณะนี้แหละถูกไหม
อืม ขาด ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อืม อืม แล้วเขามี
ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเจอบอลขาดขาดเนี่ยก็เนี่ยลักษณะนี้เลยเจอแบบอย่างเจออิตาลีอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบ
อืม อิตาลีเซอร์เบียอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ถ้าเขามาในฟอร์มที่แบบต้องเอาอย่างเงี้ยต้องเอา100%เงี้ยก็คือไม่ได้พักผู้เล่นตัวหลักหรือว่าไม่ได้แบบอยู่ในบริบทที่ว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ ไม่เกมไม่สำคัญอะไรเงี้ยถ้าอยู่ในบริบทที่ว่าเกมมันต้องเอาเนี่ยก็คือญี่ปุ่นก็เหนื่อยเวลาเจอผู้เล่นตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วตุรกีวันนี้ก็ตัดผู้เล่นคนอื่นๆที่เป็นบอลหลักออกจากเกมไปเลยอ่ะใช้งานแค่วากาสกับคาราคูสซึ่งคาราคูสแม้จะเป็นเบอร์2เองก็ยังใช้น้อยเลยวันนี้นะฮะยังได้โอกาสเขาทำแบบห่างจากวากาสแบบครึ่งแบบเกือบเกือบเท่าตัวหนึ่งอะนะฮะอย่างบารินนี่ไม่มีซีนเลยนะครับแล้วเล่นไม่ค่อยได้ด้วยต้องเปลี่ยนเอาทางไอดินลงมาแทนนะฮะ
อืม ครับ อืม อืม
แต่บอลกลางของตุรกีใน4 คน 1วันนี้เนี่ยมันแตกต่างกับญี่ปุ่นลิบลับเลยนะครับเออร์เดม 13กูเนส12อันนี้รวมกันเซตหนึ่งกับญี่ปุ่น13คะแนนเนี่ยนะนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชี้วัดชัยชนะได้เหมือนกันไหม
ครับ อืม อืม
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าบอลกลางเนี่ยอย่าง ยุโรปเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยเวลาเราดูไทยแข่งกับเขานะสมมุตินะคือถ้าทำเสิร์ฟไปเขาง่ายๆเขาได้ลูกบอลสั้นเป็นไง
อืม
ก็เป็นคะแนนเกือบ100%แล้ววันเนี้ยถ้าเราสังเกตคือจังหวะเซฟบล็อกนะครับที่บอลมันเข้า setter zone จังหวะทำ first นะครับทำบอลแรกที่มันเข้า setter zone เนี่ยตัวเซตเขาก็กระจายหน้าที่ได้ดีคือ เล่นสั้นง่ายๆเลยนะครับญี่ปุ่นก็บล็อกยากอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับคือลักษณะการเล่นคือดึงสั้นโยกบีหลังโยก3 เมตรหลังเพื่อให้วากัสเขาได้แลกบล็อกเดี่ยวๆอยู่แล้วนะครับถ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอย่างที่ผมพูดว่าถ้าญี่ปุ่นน่ะเสิร์ฟเสียเยอะหรือเสิร์ฟไม่ได้ประสิทธิภาพที่มันดีจริงๆให้
อืม
ให้เซตให้ทีมโซนยุโรปเนี่ยรับบอลแรกไม่ได้นะครับแต่ถ้าเขารับบอลแรกได้เขาเดินสั้นได้ญี่ปุ่นเหนื่อยมาก
อืม
เพราะว่าต้องอาศัยซื้อบล็อกสั้นแล้วก็ วิ่งไปบล็อก ในลักษณะการบล็อกที่ไม่สมบูรณ์ของบีหลังหรือของ3 เมตรหลังเนี้ยเล่นยากเลย
อืม
นะครับเพราะว่า บอลตำแหน่งหัวเสาญี่ปุ่นก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น
ได้ใช่ใช่
กับ อาศัย จังหวะบล็อกนะครับแล้วก็อาศัยโซนรับที่มันเหนียวแต่ถ้า
เออ
คุณรับไม่ได้หรือรับไม่อยู่เงี้ยก็อย่างที่เห็นครับว่า รูปเกมก็จะขาดในบางเซต
อืมมันก็ทุบทุบจนสุดอ่ะนะเหนียวให้ตายอ่ะนะเออเจอของใหญ่ของโย่งของแข็งเขาก็ทุบไปเรื่อยๆอ่ะเออเหนียวได้เหนียวไปอ่ะฉันจะทุบอ่ะนะแล้วตุรกีเขา
อืม ใช่ครับ
ก็มีวิธีการในการตัดคนที่ตีไม่ขาดออกไปจากเกมอ่ะก็ใช้เฉพาะคนตีขาดอ่ะแดนหลังเขาก็เอาอ่ะนะทั้งคาราคูดเองหรือว่าทางวากาสเองอ่ะก็ถือว่าเป็นแกนนำที่ช่วยกันทำคะแนนอ่ะเออเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคนหนึ่งคนเล่นเกมรับนี่เหนื่อยกว่าคนเล่นเกมรุกนะ
ใช่ อืม อืม ใช่ใช่ใช่ครับใช่
มันยิ่งเล่นไปมันก็แม้พลังงานจะมีเต็มหลอดมันก็ต้องลดลงมาบ้างอะถูกไหมฮะ
อืมถูกถูกถูก
ยิ่ง แล้วมัน
แรงเขาเรียกว่าแรงปะทะสู้ไม่ไหว
ไม่ได้ออกอาวุธเลยรับอย่างเดียวเลยนานๆได้ออกอาวุธทีแล้วยิ่งรับแล้ววันนี้มันรับแล้วมันเอาไม่อยู่มันก็ยิ่งเหมือนว่าไอความเหนื่อยที่มันเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะมันก็ยิ่งเหนื่อยลงไปอีกแต่ถ้ามันรับแล้วมันเปลี่ยนได้ตลอดอย่างที่มันผ่านมามันก็จะไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นอ่ะถูกป่ะล่ะ <laughs>
ใช่ใช่
ในแง่ของจิตใจนะทีนี้พอโอ้ยิ่งรับยิ่งรับโดนทุบโดนทุบแล้วเอาไม่อยู่ก็ยิ่งไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วก็เลยเป็นตุรกีที่เอาชนะไปอ่ะจุดต่างอีกจุดหนึ่งที่ชี้ชัดออกมาคือเกมบล็อก
ใช่ครับ อืม
12-6นี่แหละอันนี้ก็ค
ค่รับ
อนข้างขาดลอยที่เหลือมันพอๆกันวันนี้ทั้งสองทีมเสิร์ฟดีกันทั้งคู่เสิร์ฟแรกใส่กันดีทั้งคู่มีบางช่วงที่ทำคะแนนจากการเสิร์ฟได้กันเป็นกอบเป็นกำเพราะว่าแต้มแต่ละเซตมันค่อนข้างขาดในช่วง3เซตแรกนะ
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับก็เป็นตุรกีที่เข้าไปชิงชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างอิตาลีกับบราซิลสั้นๆอิตาลีกับบราซิลทัศนะเป็นยังไงของคุณ
เออผมคู่เนี้ยมันดูน่าตื่นเต้นเพราะว่า ลักษณะของบอลเนี่ย คือมันมีตัวชูโรงทั้งคู่แต่ว่าด้วยองค์ประกอบของทีมที่มันครบจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นอิตาลี
อืม
นะครับความเขี้ยวลากดินการมีผู้เล่นบอลหลักที่มีความสามารถพิเศษต้องพูดอย่างนั้นนะครับแล้วมีความหนักหน่วงรุนแรงพร้อมกับผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆที่ เขาเรียกอะไรอะ เป็นองค์ประกอบของทีมที่มีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นบอลกลางที่มี บอลบล็อกเป็นตัวชูโรงอย่างอิตาลีอย่างเงี้ยแล้วหัวเสาเขาเนี่ยบอลรับก็ดีนะครับแล้วจังหวะตีเปลี่ยนก็ทำได้ดีนะครับ บราซิลเนี่ยมัน ผมมองว่าตัวกลางเนี่ยก็ยังไม่ได้เคี่ยวเท่าอิตาลีนะครับ
ครับ
ก็มองว่าอิตาลีชนะอาจจะเป็นสกอร์ออกประมาณ3-1
อ
ไม่งั้นือ่ะถ้า
ม
บราซิลทำบอลแรกไม่ได้ผมก็คิดว่าจะเป็น3-0ขาดๆเลย
คือยังมองว่าคนที่จะหยุดอิตาลีได้ยังไม่ใช่บราซิลวันนี้ใช่ไหม <laughs> เออ
ผมก็คิดว่ายังไม่ใช่บราซิลใน
28 นี่ตอนนี้33-0แล้วนะโค้ชหนึ่งนะ
อืม
<laughs>
โหดโหดมากเนาะ
33-0แล้วนะแล้วมันจะ infinity นะถ้าในรายการนี้ยังไม่มีใครหยุดได้เนี่ยคือ2ปีของเขานี่4รายการจะเป็นแชมป์หมดเลยนะอ๋อมันยังเหลือรัดรอบชิงอีกวันหนึ่งถ้าวันนี้ผ่านอิตาลีไปได้ก็ต้องไปลุ้นตุรกีเครื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นทีมที่ดีที่สุด1
อืม
2 3 4ในโลกแล้วอ่ะ
ใช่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 
ถ้ายังหยุดไม่ได้ก็โอ้โหมันก็ต้องไปเตรียมการกันเยอะในการเล่นปีหน้าเพราะว่าบอลมั่นใจจริงๆอ่ะอิตาลีช่วงนี้นะ
อืม ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจบเกมอิตาลีเรามาว่ากันใหม่แล้วกันว่าอิตาลีเขาจะสามารถที่จะเก็บชัยชนะนัดที่34ติดต่อกันได้หรือเปล่าหรือจะเป็นบราซิลที่ คือเสียดายทั้งคู่เพราะทั้งสองทีมยังไม่ได้แชมป์โลกกันทั้งคู่ ใครตกไปก็ต้องรอไปอีกอ่ะคือแม้แต่กระทั่งบราซิลเองอ่ะแชมป์ทุกอย่างอ่ะได้มาเกือบหมดแล้วก็เหลือแชมป์โลกแชมป์เดียวแล้วแหละไม่ว่าจะรุ่นใครยุคใครอ่ะมันก็ยังไม่ได้สักที
อืม ครับ อืมครับ
กับกาบี้ก็เวลาการเล่นก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆตอนนี้32นะฮะก็คงคาดหวังแล้วก็ตั้งเป้ากันมามากอิตาลีเองก็ ในขณะที่ปีนี้มันเป็นปีที่ดีที่สุดกับปีที่แล้วเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นยุค Golden Generation เนี่ยเขาก็ต้องหวังเอาให้ได้ไม่มารออยู่แล้วอีก2
อืม
ปี 3 ปีถูกไหม
ครับใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเกมนี้มันจะทุกรสชาติเลยนะเดี๋ยวไปว่ากันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะวันนี้โค้ชหนึ่งฤทธิ์ชัยกับผมนิกลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้ดูวอลเลย์บอลอย่างมีความสุขเดี๋ยวมาคุยกันต่อหลังจบเกมอิตาลีกับบราซิลสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ